ใช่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 ตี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  สวัสดีครับ กลับมาทำคลิปแล้วโว้ย คำเตือนคลิปนี้มีความรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเควันนี้เนี่ย
เราจะมาเล่นเกมอัศวินกันนะครับ ซึ่งเราก็จะ มาเล่นแบบโหมด โหมดเอาเป็นโหมดอะไรดีครับ เอาเป็นโหมดเอ่อผู้เล่น player แล้วกันนะ ผมจะขอเล่นเป็นอันนี้นะ แบบโหมด player นะ คือเขาจะสุ่มเรามาสู้กันนะ มาดูกันว่าเราจะเจอกับใครอ่ะ จะมีอัศวินหน้าไหนมาสู้กับเรา แล้วผมก็จะบางทีผมก็จะเงียบนะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเสพกับอารมณ์ในเกม แบบเหมือนย้อนไปในยุคอัศวินจริงๆนะครับ ก็ให้คุณคิดให้ทุกคนคิดอย่างนั้นแล้วกันนะ เพราะมันก็ดูง่อยๆนะเกมเนี้ย อ่า โอ้โอ้โอ้ ดูเหมือนอัศวินคนนี้เขาคือ เอ่ม ไงดีอ่ะ นายพรานผู้เกรี้ยวกราด ซึ่งคนคนนี้นั้นมีผลงานที่เคยฆ่าหมีมาได้ แถม เขาใช้อาวุธคู่ซึ่งน่ากลัวมากๆเลย ผมจะค่อยๆย่องไปแล้วก็ โป้ง อุ้ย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  อือ นี่ นี่แน่โอ้โหเน็ตโคตรกาก เฮ้ย เอา โอ้ยเมื่อกี้ก็ถือว่าเขาออกเกมไปแล้วกันเนาะ มาเริ่มตามใหม่แล้วกันนะครับ มาเริ่มตามใหม่กันโลด อุ้ย โห เรามาเจอกับอัศวินยุคจีนนะครับ จีนแดงนะ โอ้ อาวุธที่เขาใช้นั้น เป็นอาวุธที่แข็งแกร่งมากๆ ผมกลัวซะเหลือเกิน พระเจ้าอ้อ โอ้โห ทำไมมันแรงจังวะ อาวุธที่เขาใช้มันแรงมากๆ แรงจะมากสุดๆนะครับ จะพยายามฟันเขาให้ได้ มากที่สุดแล้วกันนะ โอ้ยเน็ตน้อย บ้าเอ้ย จบแล้วทุกคน ไม่ ทำไมนี่ การที่จะลงคลิปใดคลิปหนึ่งมันถึงยากลำบากขนาดนี้ไงนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เรามาดูคนต่อไปกัน มา ใครกันนะ โอ้โห ง่ายมากครับ อือ โอ้ย ฆ่าได้สักคนก็ดี โอ้ย ขอฆ่าได้แค่คนเดียวได้ไหม เกมเป็นไรอ่ะ เอ้ยมันดาบนะเว้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย หมดแรง โอ้ อัศวินผมง่อยมากครับ เอา ออกจากเกม คนเกมนี้เขาเป็นอะไรกัน จบแล้วครับทุกคน เราจะได้สู้กับใครบ้างไหมเนี่ยโอ้
สวัสดีครับ โอ้ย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 เฮ้ยเพิ่งจะเจอกันเองเปิด
อัศวิน ไอ้ ไอ้สงเช่นนี่หว่า
กันเลยอะโอ้ นี่แน่
คนนี้มันไม่ธรรมดาครับ
แต่ผมดีผมไม่ธรรมดา
แม่ไม้ฝีมือดาบดี
โอ้ยผมมีดาบนี่นี่นี่บล็อกบล็อกอือหือ
อาจารย์ก็เก่งครับคนนี้
นี่แหละคือสเต็ปดาบของผม
โอ้ ยกูมดนี่นะ
พ่อผมสอนไว้ดี
ผมไม่ยากครับ
จังหวะนี้คุณเข้ามาสิ โอ้ ดาบใหญ่สินะ
โอ้ย
ฉันนั่นน่ะ ดาบขึ้นมาคลิ
ทำไมมันถึง
เออ
ยากเป็นขนาดนี้
เร็วกว่านี้คลิโตคงเฮ้ยแขน
เรียบร้อยครับเขาแขนขาดแล้ว
แขนไปไหน ไม่
แขนขาดสองข้างเรียบร้อย
แขนกู อ่ะ
โอเค ถือเป็นหนึ่งศพแรกของเรา ถือว่าดีใจมาก
ไม่เป็นไร มาเริ่มไหมอย่าเออโอ้
อ่าเขาจะกันเราอย่างเดียวถือว่าแม่ไม้ฝีมือดาบดีมากๆอือ
ฮ่าฮ่าตีกูไม่เข้าแล้วสิ อ้าย อย่า
เออ
เฮ้ยเฮ้ยแกยังไม่เหนื่อยอ้อยขากูหักโอ้ย
เออ ขาของเขา ขาด
ไม่ไหวไม่ไหวเอ้ยเอ้ยเออคนสู้ได้เว้ย
หัก เขายังเดินได้อยู่เนี่ย ก็เรียบร้อย
ฉันอะแข็งแกร่งที่สุดในแถวนี้ไอ้แขนกูแขนกูไปหมดแล้ว
อ่า แขนเขาขาดสองข้างซึ่งมันดูอนาถมากๆอะนะ เอาล่ะ
มาศึกสุดท้าย
มีรอบสามด้วยเหรอเนี่ย
รอบตัดสินแล้ว
ทำเล่นไปนะเกมนี้นะ
มา
อืม
เฮ้ยหนีก่อน
อยู่ไหนอะ นี่ไงมาละ
เฮ้ยอย่าโอ้ย
ผมนึกว่าเขาต้องออกจากเกมเฮ้ย
มาดิอ่าเหนื่อยสิท่า
ไม่ เขาใจสู้มากครับคิริโตคุงเอาเลยคิริโตคุง
อ่าเหนื่อยแล้วต้องถึงเวลาฟันเอ้ยแทงแทง
อย่า
โอ้ย ฉันกันได้หมดแล้ว
มาดิ
อ่า
มาดิ
อ่านี่แน่
มาดิ อ้าวผมลืมไปนะว่าเกมนี้
นี่แน่ก่อนแล้วคิดว่าตัวเองเก่งนักหรือไงฮะ มีชุดเกราะอัศวินครบพร้อมน่ะ
เล่นง่ายนะถ้าคนเล่นเป็นนะครับ
เหนื่อยแล้วฟันฟัน
โอเคมาลุยกันต่อไอ้กี้
อ่า ตายซะเถอะโอ้ยตายซะเถอะละ
ศพแรกของเรา นายอย่าเพิ่งออกจากเกม
ฉันตีแกไม่เข้าเลย
สู้ต่อไป
โอ้ยจะไปโอ้ยจะตายโอ้ย โอ้ยไม่ไม่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
อย่าบอกนะเขาจะฆ่าผมได้ หรือไม่
ไม่ฉันกำลังจะตาย
อ่าเรียบร้อยเขาหัวขาด
มา
แล้วเขาไม่สามารถฆ่าผมได้
อ่ะ
แต่ผมขอบใจในความพยายามแล้วก็ความกล้าหาญของเขา โอเคโฆษณา มันทำไมเอ่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาให้ดูเฉยๆว่าเรายังอยู่เด้อ แต่เราไม่ค่อยลงคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ บุยบุย
Helikopter, helikopter, para kofer, para kofer. Helikopter, helikopter, šaljem ako treba.